สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ดวนดวนดวนแม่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 ว่างหรือยังจ้าลูกค้าหมดหรือยังจ้าป้าขา ป้าไปดูช่องสนมเอกเร็วๆสนมเอกน่ารักมากเลยนะสนมเอกเป็นใครเนี่ย โอ้สนมเอกโพสอะไรไว้ไปดูเร็วๆแม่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  สนมเอกไปด่าป้าเขาทำไม โอ้ป้ารีบไปดูเร็วๆแต่ว่าเขาด่าให้ได้สติเนาะอืมต่อเราต่อเรา รีบไปดูสนมเอกก่อนนะแม่แล้วก็มาฟังอะไรดีแม่จ๋าแม่จ๋าตอนนี้นะคะอ๋อโป้งเหน่งหัวปิงปองอ่ะกับหญิงนะคะกับกับน้องหญิงเขาเรียกกันน้องหญิงแล้วนะเขาบอกเอาคนละสามนกยักษ์ก็พอนะนกทอดกระเทียมน่ะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วแม่รู้เรื่องหรือยังเจ้า อ๋อแล้วก็ให้นางเมียเช่าเขมรบอกว่าโอ้ยวังมะยมไม่มีไม่มีโท เจ้าหน้าที่เขาไม่สนใจมึงหรอกอืมเพราะเขาไปแจ้งความตั้งแต่ปีที่แล้วกันหมดอายุความว้ายคือโง่แต่สู้เจ้าหน้าที่บอกอยู่เรื่องอะไรจะต้องค้นให้มัน มันโทรมาถามมานู่นมานี่ไม่ได้ดำเนินคดีค่ะเพราะว่าโจทก์ต้องการเอาไปฟ้องตรงโทรคือโง่แท้ โอ้ยก็มีเพื่อนโจรโจรโจรอ่ะก็อยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอไม่ถามนางดูแลว่าจริงไหมเธอเธอไปแจ้งความกันหมดอายุความไว้ปีสองปีก็ไปไล่ฟ้องเขาน่ะฟ้องเพื่อนตัวเองฟ้องคนที่เคยสนิทกันเพราะว่าสันดานไม่ดีโอ้ยด่าเราด่าเราป้าขาป้า ป้ารู้ไหม ว่าหลานป้าเนี่ยบอกว่าอ่าไอหัวปิงปองอ่ะอ่าค่าอะไรนะเกือบแสนอีกแล้วเหรอแต่ละงวดแต่ละงวดอันนี้ก็ไม่รู้นะเจ๊ไฝมันส่งมาไม่รู้ของใครตรงว่าค่ารักษาหมาค่ารักษาหมูค่ารักษาอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆก็บอกว่าโอ้ยอีสาวจันก้างโกงอ่ะเออเป็นลิสีดวงแตกนะคะโอ้ยหมอยพันกันเจ็บป่วยก็ขอค่ะทำงานขายของไม่ได้ก็ต้องแม่จ่ายนะคะนี่ลุกขึ้นมาแล้วค่ะก็ไปหั่นหมูหั่นควายอะไรก็ไม่รู้โธ่เป็นที่อะไรสกปรกไงสังคังไงอีสาวจันกั้นโกง <laughs> ตอนนี้ได้ว่าได้ข่าวว่าตกถังขี้เหรอคะเวรกรรมน้อย <laughs> มีลูกอัปปีจังไรสาวจันกั้งโกงตกถังขี้นั่นแหละเวรกรรมพวกมึง พวกมึงจะต้องทุกข์ทรมานแต่ละวิบากกรรมช้าๆไม่ตายง่ายหรอกค่ะต้องเจ็บทนทุกข์ทรมานก่อนเหมือนไอ้หมาแก่นั่นแหละ อ่าใช่ไหมป้าหมาแก่ป้าช่วยไปกี่แสนนะเออหลานรักป้าส่งมาเดี๋ยวดูก่อนนะมันเยอะอ่ะพอดีไปดัดผมอ่ะอืม นะช่วงดัดผมก็เข้าไปดูช่องสนมเอกสนมเอกนี่ก็น่ารักอยู่นะนางก็โพสต์ความจริงแล้วก็ด่าใครก็ไม่รู้ก็งงอ่ะเออ ด่าโง่อยู่ได้นะเออค่าอันนู้นเท่านี้ไปโดนหลอกเท่านู้นแต่มันไม่เกี่ยวกับอ่าภาคใต้นะอันนี้มันของลูกหญิงป้านะ ลูกหญิงป้าคนละอันกันนะเนี่ยสนมเอกเข้าใจผิดจ้ะสนมเอกอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะอันนี้มันของน้องหญิงของไอ้โป้งเหน่งมัน เออน้องหญิงกับอ่าอีสาวจันกั้นโกง สนมเอกไม่รู้อะไรถามเจ๊ไฝเนอะเออเจ๊ไฝมันรู้นะเจ๊ไฝมันมีข้อมูลเป็นปึกๆเลยว่าขออะไรแต่ละครั้งนะแม่ขอนู่นขอนี่ แม่ให้หลานส่งให้อ่าเจ๊ไฝนะจ๊ะป้า ไหนป้าบอกไม่เอาไม่ยุ่งกับคนอื่นไม่เวิ้นเวอร์แล้วจ๊ะป้าจ๋าแล้วป้าให้หลานส่งมาทำไมอ่ะ มันหลอกใช้เจ๊ไฝเหรอเจ๊ไฝไม่โง่นะเจ๊ไฝโดนไปหลายคดีเจ๊ไฝสลาดแล้วอืม ไม่โง่เหมือนอีเตี้ยเมียเช่าเขมรนะที่แบบว่าไปตามเช็คฟ้องมึงหรือยังโอ้ยเขาแจ้งตั้งแต่ปีกายอายุความสิบปีจ้าอีควายอีโง่โอ้ยแล้วเป็นไงจ้าเมื่อวานเนี้ยฮะไอหัวปิงปองดีจกดีใจโอ้ยแซดนินทากันหลังบ้านโอ้ยชื่อก็อุ้ยมีชื่อเต็ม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 อ๋อ ชื่อเต็มเต็มชื่อหมาแก่ใช่ไหมชื่อจำเลยใช่ไหมจ๊ะ <laughs> แล้วนี่กูจะบอกให้เนาะอีอีดารินอีดาเลื้อนกับอีลาวอ่ะมึงไม่ต้องงงว่าไอ้ตรงไหนกลัวฟ้องไปตรงไหนทะเบียนราษฎร์เอามึงลืมแล้วเหรอเมื่อทะเบียนราษฎร์ใครไปแอบดูอ่ะเพื่อนมึงอ่ะไปแอบดูแล้วโดนเจ้าหน้าที่โทรไปด่าน่ะ อุ้ยทำไมกลัวผิดกฎหมายนะกูจะบอกว่ากูโทรหาเจ้าหน้าที่อ่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อผมไปเป็นพยานให้ครับคุณจะไปเป็นพยานเหรออ๋อผมก็เป็นพยานตรงที่เขาแอบถ่ายล่ะจริงวันเวลาที่เขามาหาผมมาจริงและแอบถ่ายไปเขาไปทำไมครับเขาเอาไปอีลาวอ่ะเอาไปอีลาวโสโครกโพสต์ค่ะหน้าเขาเต็มเต็มเลยอืมอ๋ออย่างนั้นเขาแจ้งความได้เลยครับเดี๋ยวผมไปเป็นพยานให้อุ้ยหล่อจัง หล่อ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 อืมพอได้ยินเสียงหล่อๆนะอีสันก็ไปทำการดัดซอยผมเลยค่ะเพราะว่าทรงอ่าราชทันบาร์เบอร์นี่ดูมันไม่ค่อยจ้าบค่ะตอนนี้ก็แบบว่าอยากโศกเหมือนหมอยแล้วค่ะตอนนี้หัวสันนะคะหัวอีสันก็อยากโศกเหมือนหมอยขโมยขโมยแล้วค่ะก็อย่างว่าเนาะเป็นดาวนูดเนี่ยไม่ต้องโหหัวก็ต้องขโมยขโมยเช็คชี่เช็คชี่แต่ตอนนี้แม่งเด็กต่ำกว่าสิบแปดไปดูเยอะเออพี่มาร์กเลยบอกป้าเบาๆหน่อยนะป้าหอยให้มันเล็กๆลงหน่อยป้าอย่าชะป้าอย่าใส่ชัดนักเอามันเล็กลงกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าอ๋อทั้งอัลบั้มป้าใหญ่กว่าเพื่อนเลยเฮ้ยก็แกแหละเนาะอืม ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ป้าจ๋าโอ้ยโครงการคนละครึ่งของของรัฐบาลสุดเก่าก็มานะคะว่าเอาคนละสามใบนะจ๊ะหญิงเอาเราถอยคนละครึ่งอ่ะอุ้ยตายแล้วมึงไม่รักษาหน้าป้าสุดซอยเขาเลยเหรอป้าเขาประกาศไปก้องโลกแล้วก่อนโครงการคนละครึ่งอีกว่าสุดซอยสุดซอยแล้วอีหลานรักอะไอ้โป้งเหน่งหัวปิงปองจะบอกว่าคนละสามก็พอละไอ้โป้งเหน่งมึงอย่าเพิ่งรับสารภาพสิเออหรือว่าป้าเขาอนุญาตแล้วป้าเขาอภัยมึงแล้วเหรอ คนละสามสำหรับป้านะคะแต่ว่าของอเจ๊ไฝนะคะวังมะยมอีกหนึ่งแล้วก็โน่นค่ะนะคะเออปัตตานีนครศรีอีกหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับสามเก่านะคะก็เป็นห้านะจ๊ะฮะ ให้อีโง่อีควายเมียกันดานเมียเขมรไปเช็คยังไง โอ้ยแต่มันมึงโง่เนาะมึงคือมาถามหมูมึงเนี่ยไอ้ซุ่มหิวแสงทั้งหลายที่แหกหีไปแหกหีมาล่อนหีไปทางนู้นที่ล่อนหีไปทางนี้มึงต้องอมกระบวยเยอะหน่อยนะคะอีจนจนจนมึงนะมึงต้องไปช่วยไอ้โป้งเหน่งนะเพราะว่าวังมะยมก็หนึ่งค่ะเออมึงอย่าส่วนอีหลาไปน้ำเด้อเอียย บักลาสู่เขาเด้อบักลาเดี๋ยวเอียสิหาเงินไปซอยดอกเด้อบ่ต้องห่วงดอก <laughs> เอาเงินไปซอยลูกบ่ดีกว่าน้อง สวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาน้องบาทนี่ โอ้ยสูเดี๋ยวกันเด้อซุ่มเฟซบุ๊กมึงอย่ามายุ่งกูหลายกูสิเว้านี่ท่านป้าป้าวอสองป้าตื่นตื่นตื่นป้าสุดซอยไปดูสนมเอกนะคะสนมเอกเขาได้ทีเด็ดมาบอกนะว่าเป็นยังไงโกงป้าเฮ้ยทำไมมึงหลายอย่างแท้หญิง หญิงค่าอะไรมึงก็บอกตรงๆอ่ะรู้ถึงหูสนมเอกเดี๋ยวมันก็ไปบอกแม่มันนั่นน่ะ โอ้แต่เขาไปด่าป้างั้นไม่ถูกนะสนมเอกเธอพูดจาให้มันเพราะๆหน่อยหน้าตาเธอก็สแลมแซมซอยเธอต้องพูดดีๆเธออย่าไปด่าเหมือนอีลาวอีลาวน่ะมันหยาบสะทุนนะอีดารินก็กะหรี่ตกดอยอีพวกนั้นน่ะเชื่ออะไรได้แอปซ้ายแอปขวาแอปหน้าแอปหลังแล้วก็ทำให้ไอ้โป้งเหน่งมีคดีเพิ่มมันซวยไม่ได้จริงๆนะเออเพราะว่าเจ๊ไฝโทรหา โทรหากุลูรูปหล่อแล้วกุลูบอกครับครับวันนั้นเข้ามาเขาก็ขอดูนะไม่รู้ว่าจะแอบถ่ายไปแล้วเอาไปให้อีลาวโพสเหรอไปประจานเขาน่ะมัน พี ดี พี เอ หรือเปล่าโอ้อีซันเคยนะคะอีเจ๊ไฝอ่ะเอออีเจ๊ไฝนะหรืออีเจ๊โอ่งแดงไม่รู้จำไม่ได้เพื่อนฉันสองคนนี่แหละค่ะสารวัตรขามันก็นั่นค่ะเอาทะเบียนราษฎร์เข้าไปฟ้องมันเดินไปแปดหมื่นแปดหมื่นนะมีผู้ใหญ่ใจสามเอ้ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเต็มที่ไม่ใช่เงินฉันหรอกค่ะเงินพวกอีหิวแสงมันนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะขอโทษนะคะถ้าพูดความจริงเดี๋ยวก็เดือดขึ้นอีกแล้วกูกับมึงไม่มีอะไรที่ต้องเกรงใจกันแล้วค่ะอีดอกอืมนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าอมกระปูมาต่อนะจนจนจนโอ้ยพวกมึงนี่หิวแสงเนาะอีสัตว์หลอกยืมเงินกันไม่ได้ก็ลงที่กูเอาเงินมาก็ลงที่กูเออาเออาเกียรติอีนั่นก็ลงที่กูเกียรติน้องกาก็ลงที่กูเกียรติอีเตี้ยก็ลงที่กูเกียรติไอ้หน้าหนังหีกระโปงก็ลงที่กูสุดท้ายไปเลียควยเลียหีเลียแคมกันทิ้งให้กูนี่แบบเออสิบสองคดีอีสัตว์ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกเงินพวกมึง <laughs> พวกมึงเกลียดกันนะมึงก็มาดีกันแต่กูน่ะชีวิตแม่งอยู่บนเส้นได้ <laughs> เหี้ย พวกมึงนี่ซาดิสเนาะ ป้าสุดซอยป้าจะทำแบบพวกเขาอีกแล้วเหรอตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าก็เหลือครึ่งซอยหรือว่าโครงการคนละครึ่งถอยคนละก้าวนกยักษ์คนละสามตัวว่ากระจอกว่ะ กระจอกว่ะกูสงสาร เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะตอนแรกก็อุ้ยป้านี้เลิศว่ะป้าสุดซอยเสียไปล้านกว่าเสียอีกสักล้านกว่าก็สุดซอยแต่หลานป้านะไปจูบกับไอหัวปิงปองแล้วนะ บอกว่าเอาคนละสามตัวก็พอแล้วเพราะว่าฝ่ายอีเตี้ยเมียเขมรกลุ่มพวกเฮี้ยนั้นกลุ่มพวกอีอวดรวยนะอีพวกอัปยศอดสูอีพวกหิวแสงอดรวยไปทางนู้นทีทางนี้ทีเสี้ยไม่เขาทะเลาะกันสุดท้ายก็เงินมึงหีพวกมึงนี่คะเออแต่พวกนอมินีก็เจ็บนิดนึงนะคะอ่ะเจ็บนิดนิดจิตเจ็บนิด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 อีสัตว์เออกูรู้ละกูรู้ที่ได้เงินไปคนละสองสามแสนก็บอกเอาป้าไอ้ที่เงินหกเจ็ดแปดแสนเนี่ยมาอยู่กับพวกผมหมดเลยเหรอแล้วป้าเหลืออะไรอ๋อป้าก็เลยหีกับรอยยิ้มไงคะทนายอืมโหป้าไม่เป็นไรหรอกเนาะตอนนี้พวกมันเป็นไงมั่งพวกมันย้ายฝั่งค่ะทนายขามันไปเลียแคมเลียควยเออบอกมันนะอ่าติดต่อพวกผมนะโอ้มันคนละฝั่งค่ะทนายขามันไกลโอ้เหรอเออผมก็สบายเลยเอออีบางคนก็ออกรถไฟฟ้าเออกัดกันอีกกัดกันอีกแต่ว่าป้าสุดซอยอย่าไปเอาแบบพวกมันนะป้าประกาศลั่นว่าสุดซอยแต่หลานป้ากับไอ้หัวปิงปองบอกว่าคนละสามตัวพอแล้วอะ เออเขาซ้อมถอนกันแล้วนะป้าโอ้ตายแล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะจ๊ะหญิง หญิงไม่รักษาหน้าป้าเลยหรือว่าหญิงคุยกับป้าแล้วเออจะได้บอกน้องๆเขาถอยถอย เหลือแต่ของพวกเรามึงมาวังไม่ยมเนี่ยพวกกูไม่มีถอยค่ะนะน้องบ๊อบเทอีกคนนึงเขาก็ไม่ถอยค่ะเพราะมึงเหยียบย่ำน้ำใจเขาเหลือเกินอีสัตว์นะไม่ว่าจะลงโต้งลงเตรียมอีเหี้ยไปทำอะไรเนี่ยให้พยานเนี่ยแห่ขี่ ตามอยู่อย่างเดียวแล้วมึงก็พอออกนกยักษ์ก็เอาหน้าเอาตาค่าถ่ายเอกสารก็ทีสามพันห้าพันสี่พันโทอีสัตว์นะ แล้วตอนนี้สกัดกั้นเขาเป็นไงล่ะอีเหี้ยนั่งถอยอยู่แท้ๆก็บอกเออสารวัตรขาโทรเรียกอีกคนนึงมาเลยจะกินข้าวโพดป๊อปคอร์นไหนๆก็ถอยแล้วถอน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 หมอยเลยเออป้าเขาไม่รู้หรอกเออป้าเขาไม่รู้หรอกป้าเขาไว้ใจซันอืม ไอ้โป้งเหน่งสรุปแล้วโครงการคนละครึ่งนะมึงแล้วแล้วป้ามึงประกาศสุดซอยอ่ะเออไม่เป็นไรหรอกเหลือครึ่งซอยก็ยังเดไว้เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่มีสื่อเขาไม่กล้าไปใช้ช่องไหนแล้วเพราะว่าหมดไปเยอะแล้วเขาเบื่อ แค่นั้นแค่เศษเงินเขาเขารำคาญเขาเบื่อแล้วเออประกาศสุดซอยพวกมึงแห้งแหกซอยเหลือครึ่งซอยโอ้ป้าขาทำใจนะป้านะป้าคบเฮี้ยแล้วป้าอยากดักแน่นเชื่อเฮี้ยไงเออคนดีๆไปบอกไม่ฟังหรอกไปดูช่องสนมก่อนนะเออสนมเอกมึงเบาๆหน่อยมึงอย่าไปด่าคนนู้นคนนี้นักเลยอีห่าเนี่ย เอออีพวกอวตารหีแตดควยทั้งหลายเนี่ยชอบด่าคนนู้นคนนี้ ทำให้กูหยาบคายด้วยวันนี้นะทรงผมใหม่ทำไมมึงด่าหยาบจังเลยโอ้ยทรงผมใหม่หยิกผมหยิกมันหมอยกูก็ต้องแบบว่าปากจัดจ้านหน่อยเวอร์สั้นใหม่นะคะเออก็ใจไหมเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นโจทย์อุทธรณ์อยู่แล้วกูก็ต้องกากันสิเออเพราะของกูอ่ะท่านเปาบอกแล้วเออเบาๆได้ก็เบาแต่กูไม่ได้เป็นจำเลยแล้วจำเลยกูกูก็แค่เสียค่าปรับท่านเปาก็บอกว่าเออกูระเบื่อมึงนะเดี๋ยวกูส่งมึงไปอ่าอบรมที่ราชพันธ์บาร์เบอร์อีกเฮ้ยบ่เป็นอย่างดอกค่ะตอนนี้ก็อุทธรณ์อยู่ค่ะส่งไปไม่ได้ค่ะอยู่ในระหว่างขยายอุทธรณ์นะคะส่วนอีฉันเป็นโจทย์นะคะอีฉันเป็นโจทย์นะคะศาลอุทธรณ์ภาคสี่ประกาศมาแล้วค่ะเดือนหน้านะคะเตรียมตัวหรือยังจ๊ะจำเลยโอ้ยจัดโปรค่ะแม่จ๋า แม่จ๋าหนูจัดโปรจำเลยอาศาลอุทธรภาคสี่กับแม่จ๋าช่วยด้วยนะแม่นะเปิดซิงให้หนูด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าจัดโปรค่ะอุ้ยเหี้ยนะทำไมไม่ออกมาจัดโปรล่ะคะเพราะว่าอุทธรณ์นี่อาจจะไม่รอลงนะคะเปลี่ยนเป็นลงค่าสินหมอยก็ยังไม่ได้จ่ายเขานะจ๊ะหนู โอ้ยตายละโจทย์มึงอย่าเสียงดังมากอ๋อทรงผมใหม่ทรงผมเป็นโจทย์คดีศาลอุทธรณ์จ้ะเออ จะขึ้นไปเปิดซองอุทธรณ์เดือนหน้าฟ้าใหม่นี่ก็ต้องผมทรงใหม่หยิกยังกับหมอยขัดหม้อผสมกับหมอยอีคก <laughs> โอ้ยผู้ใดเขามาทักทายวะ เออผู้ใดเขามานี่โอ้ยโอ้ยบ่เห็นดอกเขามาไม่โยนสติกเกอร์สิเห็นแต่สติกเกอร์นั่นแหละสูคุณทักทายเขามาไหม โอ้เขาไม่ได้ซื้อทักทายเขาบอกว่าครับน้องเอครับอ๋อที่นัดป้าไว้เหรอที่บอกว่าป้าไปทำผมอ๋อเดี๋ยวป้าเปิดแอร์เย็นๆนะลูกอุ้ยผู้ชายเขามาเสียงสองมึงมาเลยนะอีไฝอึมไฝทองค่ะไฝทองเป็นเพื่อนกับไฝทองคำหรือว่าอีฝอยอีไฝแดงอีโอ่งดำนะคะป้าขาป้ามาหรือยังจ๊ะป้าป้าขา ไปดูช่องสนมนะตอนนี้ชื่อเสียงป้ากระจุกกระจุยเหมือนหมอยแบบว่าที่แบบตัดแล้วลมมันพัดนะคะป้ายิ่งกว่าหมอยบนภูเขากระเด็นลงมาอีกนะจ๊ะป้าขาคำว่าป้าสุดซอนอีหลานรักป้ามันย่ำยีหมดแล้วมันไปกันครึ่งซอยแล้วมันแข่งโครงการคนละครึ่งโอ้โห โครงการคนละครึ่งพัดยังไม่ออกเลยโครงการเฮียคนละครึ่งมันหน่อยละคุณป้าออกมาก่อนแล้วโอ้ยหนูทนไม่ได้ หนูทนไม่ได้หนูจะจัดโปรจ้ะแม่จ๋า แม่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 เดี๋ยวเราจะจัดโปรอุทธรภาคสี่นะจ๊ะแม่จ๋าช่วยหน่อยค่ะช่วยหนูด้วยนะเอาไอ้เฮียอุทธรณ์คราวก่อนก็หมดไปเกือบแสนได้อะไรออกก็ได้แล้วไงได้แล้วในรักษาหน้าหมดไปสามพันนะแม่ไอ้ที่เหลือเจ็ดหมื่นแปดแล้วก็เก็บไว้ใช้หนี้นะคะเพราะว่าขายอะไรก็ขายไม่ดีแล้วแม่รถเข็นก็แบบว่าเพิ่มรถเข็นละตอนนี้ก็ยังขายไม่ดีแม่นมเมียหนูก็แฟบไปหมดแล้วหีนี่เหม็นเหม็นนะคะเพราะว่าอะไรเสียบนะมันเลยไม่รู้เลยว่ากลิ่นอาหารกับกลิ่นหีเมียนมปลอมเนี่ยอันไหนเหม็นกว่ากันแม่จ๋าช่วยด้วยว้ายตายแล้วทำไมมึงลุมอีไฝกันขนาดนี้กูสงสารอีไฝมากเลยอีไฝมึงดูแลตัวเองดีๆนะไม่เป็นไรหรอกค่ะ สิบสองคดีก็ผ่านมาแล้วมีพวกแม่ยกหิวส่งหิวแสงเล่เข้ามาเล่ก็ชูเอี้ยชูเอี้ยเออเฮียสู้จนกูหีเหม็นเน่านะบางทีขับรถหีนี่เหม็นนะก็เหม็นพอๆกันแหละเนาะน้องเนาะอืมตอนนี้น้องก็แหกหีไปหาเขาแล้วบ่จ้าเขาได้อีหีควายอ่ะเออได้อีนั่นอีนี่น้องมากบ่จ้าคัดสั่นเอื้อยขอดาเนื้ออีหีเน่า <laughs> มักจังสิก็มาบอกนะอุ้ยตายแล้วน้องอย่าลืมได้ว่างมาย่อมซอยมันเนี่ยได้เอาให้สะใจเด้อค่ะเด้อเออก็บ่ฮู้ว่ามักถึกด่าก่อนนะว่าอีจังสั่นอีจังสิโอ้ยเอี่ยเว้าดีโพดเนาะโอ้ยก็เลยเป็นจังสิเอ้ยเขาไปหาบักคุ้ยถอกบ่เฮ้ย แล้วเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ค่าเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมีแคนซ่งแคลเซียมบำรุงกระดูกอ๋อเวลาลอยอังคารจะได้ไม่จมน้ำโอ้ยสัตว์ โอ้โห ยาหมาแก่อะไรของมึงเนี่ยเข็มละเป็นแสน โอ้ยขอทีหนึ่งอีเหี้ยแล้วหลานป้าออกมาอย่างนี้ป้ารู้ไหมจ๊ะป้าป้าจ๋ายังมีอีกเยอะนะเดี๋ยวค่อยๆดูก่อนเพราะว่าวันนี้ก็มัวแต่ไปสะสะซอยซอยเย็บเย็บเย็บยับเออเย็บซิกแซกโอ้ยเจ็บอีโม โอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ยก็มีแฟนฝรั่งเนาะเออฝรั่งมันก็จักจังใดดอกเออมันบ่คืออีบวงคนมีมีมีผัวเขมรเถ่าๆควายมันก็บ่แข็งมันก็เลยบ่เจ็บ ส่วนอีสานนี่ค่ะโอ้ยจักมันหยังดอกเนาะ วุ่นวายไปเบิดเลยตอนนี้โดนลุ่มกับพวกขา พวกขานะอีเตี้ยเมียเขมรบอกว่าวังมะยมไม่มีเว้ยร้อยเวรบอกบ่ต้องไปโซ่เขาดอกผมก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าบ่มีหยังบ่มีหยังบ่ต้องไปโซ่มันเออให้มันรับนกอย่างหมดบ่บ่ได้ฟ้องจ้าบ่ได้ฟ้องแล้วกูบอกเลยนะนะอีหญิงที่มึงบอกว่าป้ามึงจะให้กับกูไม่ให้แล้วค่ะกูเก็บไว้ฟ้องเองอืมเพราะกูไม่รีบ กูจะไปเที่ยวภาคใต้ก่อนกูจะไปเมียนทางภาคใต้เนี่ยเออกูจะชอบทะเบียนราษฎร์ก่อนเพราะว่าทะเบียนราษฎร์โทษมันหนักกว่าเออไอ้ประเภทอ่ามึงอยากรู้เหรออีลาว่าเขาไม่ได้ด่ามึงมึงจะฟ้องไงก็มึงอ่ะด่ากูอยู่แล้วมันไปพิมพ์ด่ากูไงอีดอกอีตอแหลอีดอกทองนั่นแหละค่ะกูบอกแล้วไม่แหกหีพากันเรียนเลยไม่รู้ว่าการผิดหมิ่นประมาทน่ะไปร่วมด่ากับเขาอะข้างบนด่าแป๊วๆเป็นอวตารหีเน่าหีแตกของมึงอะไม่เป็นไรกูก็ฟ้องคนที่พิมพ์ด่ากูในขณะที่มีหน้ากูมีคลิปเสียงก็มึงลืมไปแล้วหรอ มึงลบไปแล้วแหละแต่กูดูดเรียบร้อย <laughs> คนหนึ่งลบคนหนึ่งดูด <laughs> นะชัดเจนนะกูจำไม่ได้ว่าช่องอีดาเลือนอีเลื่อยอีลาวกบฏเออมึงไปดูกันเองแล้วกันแต่เพื่อนมึงไอหัวปิงปองอะโชคดีไปแล้วค่ะแจ้งไปตั้งนานแล้วอีสัตว์เขากันหมดอายุความ นะกูไม่ดำเนินคดีหรอกลงพงลงพักกูเกรงใจตำรวจเพราะผัวกูอะตำรวจทั้งโรงพักอืม โอ้ยโทรมาเห็นหนังเนาะอืมผู้ดาวก็ได้เนาะ เศร้าก่อนเศร้าก่อนนี่แหละค่ะการมีแฟนเยอะมันก็เบื่อเบื่อนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไล่สดอยู่มันสิขาดตอนจักหน่อยก่อน ฮัลโหลเศร้าก่อนโอ้ย ฝรั่งคือเศร้าก่อนฮะมึงมีผัวเขมรกับบ่บอกอีห่ามึงเฮ้ยมาเศร้าก่อนเศร้าก่อนเนาะอืม นะคะ เอฟ ซี ขา อ่ะป้าจ๋าป้าป้ามาตอบหนูหน่อยนะป้าอ่ะไอ้คำว่าสุดซอยของป้าเหลือโครงการครึ่งซอยแล้วเหรอจ๊ะโอ้เขาออกมาประกาศโต้งเต้งแล้วนะไอ้หัวปิงปองก็บอกแล้วพอแล้วอีอึ่งไฟอีเหี้ยมึงจะมาเสี้ยมันก็ทะเลาะกันได้ไงเนาะน้องหญิงเนาะโอ้ยเรียกกันน้องหญิงเหรอเมื่อก่อนกูเห็นด่ากันโอ้ยอีหีอีหีไม่มีญาติโอ้โหกูเห็นมึงด่ากันหยาบกันไอ้เหี้ยนี่เลียเก่งนะเมื่อก่อนก็ด่าผู้ใหญ่ใจบาปเอ้ยอีลูตันลูนู่นลูนี่อีกะนู่นกะนี่ตอนนี้เป็นไงน้องบักลาโอ้ยกูเลยงงอีพวกนิสัยพฤติกรรมเนาะเอออีพวกหีไม่มีราคานี่เนาะโดนด่าเยอะแยะกับอภัยเขาส่วนนะส่วนอีเจ๊ไฝนะอีเหี้ยแค่กำความลับมึงไม่ได้ตอแหลไม่ไม่ตอแหลตามคำสั่งมึงกลายเป็นคนเหี้ยคนบาปโอ้ยกูละเงือดเนาะโอ้ยโลกโซเชียลนี่มันเงี่ยนกันจังเลยเนาะเออไม่เป็นไรหรอกจ้ะนะป้าจ๋า ป้าไปดูช่องสนมนะจ๊ะป้าจ๋านะ แล้วก็อยากจะถามป้านิดนึงนะคะป้า ไอ้คำว่าสุดซอยป้าเหลือโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วเหรอคะ ป้าจะแข่งโครงการกับรัฐบาลเหรอคะ เพราะหญิงของป้าเนี่ยกับไอ้หัวปิงปองเนี่ยเขาไปตกลงกันแล้วนะ ถ้าป้าอยากจะรู้จริงไม่จริงนะคะอ่าว่าฉันฝันอะไรไปเนี่ยป้าโทรไปที่นะคะ สถานที่ราชการตามที่เกิดเหตุนะคะ เคยดูไหมเหตุเกิดที่สอนอน่ะ โทรไปตามเบอร์นั้นเลยค่ะนะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวจ้างฉันค่ะ อัดเทปมาตอนนี้เป็นค่าจ้างค่ะ ไม่ทำฟรีแล้วค่ะ ไม่ใช่องค์การการกุศลแห่งชาติ เข้าใจไหม เพราะขนาดลิ้นมันยังตวัดเลยจากสุดซอยเหลือโครงการคนละครึ่ง โอ้ my god อุ้ยตอนนี้พวกเป็ดเดรัจฉานมันลุมหญิงมากเลยก็ เอออันนี้หญิงหีใหญ่นะ ไม่ใช่หญิงหี หีแบบว่าหีไม่รู้หีหรือควยก็ไม่รู้ อันนี้หญิงหีใหญ่ค่ะคนละหญิงนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยว่าไงน้องเอรอก่อนนะคะ ไม่ว่างนะคะ น้องเอก็มาน้องบีก็มา อืมกูละเบื่อ ใครใจไม่แข็งพออย่าเข้ามานะคะ เออยกเว้นมาส่งสติกเกอร์นะคะที่ฉันถึงจะเห็น นอกนั้นไม่เห็นค่ะ ใครพิมพ์อะไรไว้ก็รับผิดชอบตัวเองนะคะ เพราะว่าอีฉันไปทรงผมใหม่อีฉันเล่านิทานค่ะ อีฉันโดนลุมค่ะ อีฉันจะมาจัดโปรนะคะจัดโปรอุทธรณ์ศาลอ่าภาคสี่นะคะ วันที่สิบเจ็ดอ่ามีนานะคะ เปิดซองอุทธรณ์ภาคสี่ค่ะ จัดโปรนะคะ อีฉันขอจัดโปรโจทย์อ่ะโจทย์เจ๊อึ่งนะคะ โอ้ยตายแล้วนะคะ เอ้ยสู้ๆนะจ๊ะจำเลยจำเลยสู้ๆนะคะ เก่งให้จริงนะตอนนี้เงียบไปเยอะเลยเนาะอ่าไอหัวปิงปองก็เงียบไปเยอะเลยนะเมื่อก่อนเห็นกากันแล้วเกิน เป็นไง แม่ยกมือเงินไม่ถึงแล้วเหรอถึงพอบอกว่านกยักษ์คนละสามตัวพอไอสัตว์ไหนตอนแรกออกตัวแรงไง สู้สู้สู้โธแล้วไอ้พวกหีใหญ่ หีใหญ่กว่าตัวนะเออไปกู้เปียชงเปียแชร์มาหน้าใหญ่ใส่กันนะโอ้อยากจะเป็นแม่ยกหน้าใหญ่หีเน่า สุดท้ายเป็นไงคะ อีสัตว์ให้กูเนี่ยเป็นตัวละครปะกูไม่กำความลับเสือกมาลงที่กูหมดโถไปไกลๆตีนกูก็ดีอีพวกหีเน่าหน้าใหญ่ หิวแสงนะจ๊ะเลียกระโบกกระบวยกันให้ดีๆนะว่าไงสุชาติ มาทำไมจ๊ะเออ นะจ๊ะโอ้ว่าวละของขืนเนาะอืม วันนี้ท่านเดี๋ยวฝันนั่นฝันนี่เออแม่จ๋ามาหรือยังป้าป้าจ๋าหลานรักป้าแอบส่งอ่าแชทกลุ่มมานี่ป้ารู้ไหมจ๊ะถามจริงอ่ะแล้วจากป้าสุดซอยเนี่ยหลานป้าตบหน้าป้าดังเปี้ยเปี้ยไปคุยกับไอ้หัวปิงปองบอกว่ากลางซอยก็พอแล้วแหละเพราะว่าขอเพียงค่าใช้จ่ายอีกสักปีหนึ่งอ่ะ เออรอบละหมื่นสองหมื่นปีหนึ่งก็ได้หลายแสนอยู่แล้วก็โครงการคนละครึ่ง plus ไว้ ถอยคนละก้าวเลยเหรอ เอาแล้วที่มันอ่ะบอกว่าดูถูกหมิ่นเหยียดหยามป้าเป็นล้านๆอ่ะป้าลืมไปแล้วเหรอป้าโดนหลานป้าเทเหรอคะหรือว่าโอ้ยงงไปหมดแล้วถามจริงเดี๋ยวป้าป้าร่วมมือกับหลานหรือว่าป้าไม่รู้จริงๆเนี่ยเพราะตอนนี้ฝ่ายนู้นเขารู้กันหมดแล้วนะเขาถึงจัดการอีอึ่งไฟไงตอนนี้เขาลุมอีอึ่งไฟนะเพราะอีอึ่งไฟนี่แบบว่าก็สุดซอยเนาะโอ้อีอึ่งไฟมันชอบมากสุดซอยเพราะอีอึ่งไฟมันลุยมาแล้วค่ะสิบห้าคดีอึ่งไฟมันลุยมาหมดแล้วอะมันก็นึกว่าป้านี่ของจริงเหมือนมันอะ ป้าโดนหลานหักหรอเออหลานรักของป้าเขาเรียกกันน้องหญิงน้องหญิงแล้วนะโอ้ตายแล้วโอ้ยเหี้ยด่ากันทำไมกูไม่ปากจัดมาได้ตัวเหี้ยนะว่ากูจะได้ด่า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 แล้วเป็นไงคะสาวจันก้างโกงตกบ่อขยะ เหี้ยกำชิบหายเลยนะแล้วโอ๊ยถ้ายังคุยกับป้าอยู่ป่านนี้ค่ารักษาต้องมาแล้วเนาะป้าวันเกิดวันตายอีเหี้ยปีหนึ่งมีวันเกิดกับวันตายจำให้ดีๆนะเออวันเกิดหรือวันตายเนี่ยสิบสองอะไรเนี่ย วันแม่นะสิบสองสิงหานะเออ สิบสองสิบสามก็วันสงกรานต์นะเออมึงอะไรเนี่ยขอไม่บรรยายมันนะกูอ่านกูก็ยังงงอ่ะเขาทวงแล้วจ้ะแม่แม่ เออเขาทวงแล้วค่ะสาวจันทร์กันโกงทวงแล้วค่ะวันตายไอ้เหี้ย ก่อนตายก็ผ่านตั้งหลายแสนค่ามึงแดกอะไรน้ำข้าว กระดูกลอยอังคารก็ต้องแดกของดีๆเดี๋ยวเจ๊นั้นส่งนี่มาโอ้ยไอ้เหี้ยปลาหวงปลาหวานก็ขอทานแดกไอ้สัตว์เออกูนึกว่าขอทานของอ่าผลไม้แต่ทุเรียนไอ้เหี้ย โอ้ยของข้าวของหวานขอแดกหมดเลยพอขอทานแดกได้สดเสือกมาดูถูกอีอึ่งไอ้หน้าหนังหีนะไอ้หน้าหนังหีจมูกแต่ตัวจริงนี่แม่งเตี้ยสกปรกเลอะเทอะไอ้เหี้ยปากสารเลวกูก็เพิ่งรู้นะว่าแม่ยกสายบาปชอบปากเร็วๆงั้นอ๋อก็อาชีพเขามันเป็นอย่างนั้นเนาะขอโทษนะคะอันนี้คือนิทานไม่ต้องหีสั่นกันนะคะแม่ยกสายบาปอืมอย่าหีสั่นนะคะอย่าลืมกำพืชตัวเองนะคะพวกอีดอกโอ้ยตายโอ้เขาชอบด่าอย่างนี้เหรอโอ้ยขอโทษนะอืมนะโอ้ยเล่ามานั้นนิทานเด้อก็ซ้อมด่าเห็นว่าผู้ลังคนมักด่าแสบๆแล้วก็ไปจูบปากจูบคุ้ยดูดคุ้ยกันละละโอ้ยเนาะว่าละขั้นหีอืม เนาะแม่แม่จ๋าแม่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 ไปช่องสนมนะคะแล้วก็แม่มาตอบหนูด้วยนะว่าโครงการคนละครึ่งกับสุดซอยเนี่ยแม่ยกเลิกโครงการสุดซอยแล้วหรอเหลือโครงการคนละครึ่ง plus แข่งกับรัฐบาลเหรอคะโอ้ยกูละเสียใจเด้ เหลือใจเด้โอ้ยนะ กูสิไปเล่นน้ำทะเลภาคใต้กันเออกูสิไปเพิ่มนกยักษ์ทั้งผุ่นก็ได้ดอกกูว่าจังใดกันสิมีโครงการนั้นหนักแน่นหนักแน่นสุดซอยเหลืออยู่หรอกเนาะ <laughs> ว่าบ่จ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนอนฝันต่อก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวขอฝันต่อก่อนนะค่ะเด้อไปดัดผมมา เดี๋ยวสิกินอัน กินเนื้อทอดก่อนเห็นเนื้อทอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บอดใจบ่ไหวเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะกินให้มีแห้งก่อนสิมาเล่าความฝันอีกนะนะก็ใครอยากได้แชทลับนะก็เดี๋ยวรอคำตอบจากแม่เขาก่อนว่าป้าให้ส่งต่อไหมจ๊ะป้าเออไอพวกหน้าหนังหีมันอยากเห็นอ่ะมึงก็ขอจากอีหญิงสิต้นขั้วอยู่ที่อีหญิงกับไอพวกโง่นะอีดาลินอีหีเน่าอีลาวอีลาวกบฏนะนั่งเกาหีหนอดแต่ตอหลดตอแหลดอกทองมาสองสามปีแล้วตอนนี้โอ้โหรู้จักจะยอมนะพอแล้วพอแล้วจะอะไรต่อกันหีก็แห้งเงินก็หมดอีสัตว์เวลาลุมกูล่ะอีแก๊งดอกทองคนพ่อคนแม่ไม่สั่งสอนตายหาทีละคนอีพวกอัปปีจังไรโอ้ขอโทษนะคะว่าวเรนว่าวเรนแต่จริงๆมันก็สมควรแล้วอีพวกหีไม่มีราคาสวัสดีก่อนนะคะจบนิทานค่ะ